ช่วงก่อนรีมากระถกเขียนคนอยู่นะพี่แต่ไม่รู้ไปไหนหมด
พี่ว่าไงอ่ะพี่เป็นผู้หญิงพี่ว่าไงอ่ะพี่ว่า
มันก็คงจะโรคจิตนิดนึงอ่ะถ้าเองเห็นแล้วเองก็ไปบอกเขาว่าจำกลิ่นเขาได้อ่ะ
จะไม่โรคจิตเหมือนพี่บาก้านะ
อะไรนะ
อันนี้ใครเป็นเจ้าของรถคันนี้วะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบครับพี่
ได้ครับ
กูถามว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้มินิคูเปอร์คันนี้
ไม่ทราบครับพี่ชาย
เดี๋ยวผมขยับให้ครับพี่
โอเค ฝั่งทางกูอะ
พี่กู
กูจะต้มมาม่า พอดีกูเป็นโรคแบบใช้ลมหายใจร่วมกับคนอื่นไม่ได้อ่ะ เหยียบดิ
เป็น
กูจะต้มมาม่ากูใช้ลมหายใจร่วมกับคนอื่นไม่ได้
ผมกิฟให้พี่ไปแล้วพี่เต็มตัวเลย
โอเคโอเค
ไม่ต้องถึงมือตีใหญ่ก็ได้ครับ
โอเคโอเคโอเค
แล้วพี่จะไปร้องเพลงอีกตอนไหนครับพี่ตีใหญ่
ไอ้เฮียนี่ชอบฟังกูร้องเพลงคนไหนยกมือดิพูดดีมีรางวัล
ผมครับผมไปฟังพี่วันนั้นน่ะ
เป็นไงบ้างน้อง
โอ้เหมือนพี่น่าจะไปจัดคอนเสิร์ตใหญ่กว่านี้น่าจะมาจัดที่ตลาดกลางเลยอ่ะพี่ให้คนเขามาฟังพี่อ่ะ
ว่ะปีใหม่บางคนอาจจะต้องการคอนเสิร์ตที่ตลาดกลางกูเป็นคนใจบุญสุนทรด้วยดิ
ใช่พี่ จริง ทีหลังพี่มาจัดตลาดกลางเลยพี่ แบบคนเขาจะได้ฟังพี่ร้องไง
ครับบาง
ได้น้องชายมาดิ เดี๋ยวกูร้องให้ฟัง
จัดไปสักหนึ่งบทเพลงพี่
ขอฟัง sample ด้วยได้ไหมครับพี่
เลขเข้ามาเลยครับทุกคนเลขเข้ามายืนข้างล่างเลยครับยืนข้างล่างเลย
ฮัลโหลครับตีใหญ่จะร้องเพลงครับผมเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ฝาก
ด้วยครับฝากด้วยครับ
พี่ตีใหญ่วันนี้จะมาโปรดสัตว์จะมาร้องเพลงให้ฟังได้เลยน้อง
ผมไปฟังมาแล้วครับรุ่นนี้ไม่เคย
การันตีดีว่าเป็นยังไงน้องชาย
โหเพราะอ่ะ
อุ้ยพอมากเลยครับพี่
เพราะจะต้องไปตัดหูมาต่อใหม่อ่ะ
อันนี้ sample นะเว้ยเดี๋ยวกูร้องสดให้ฟังอยากฟังปะ
ได้ครับพี่
อยากฟังไอเพลงเงาะป่าอะไรของพี่อ่ะ
ไม่วันนี้กูจะมาในบทเพลงเส้นทางลูกผู้ชาย
อ๋อ เลยพี่เอาเลย
เคยฟังว่า
คนนับ
ถ้ามึงอัพลงทวิตแล้วบอกว่าตีใหญ่จะร้องเพลงอ่ะกูบอกเลยว่าคนมาเต็มอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมอัพให้
เอาเดี๋ยวเลยน้องเอาเลยเอาเลยเอาเลยน้องเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูรอ เดี๋ยวรอคนมาเยอะๆร้องทีเดียวเพราะเสียงพี่มัน
หรอพี่ใช่พี่เควินไหมเนี่ย
รบกวนลงมาจากเวทีตีใหญ่ด้วยครับคุณแต่กลางครับตีใหญ่เขาจะร้องเพลงครับ
ระดับแบบ ระดับนักร้องค่าย YG Entertainment มาตรงเนี้ย กูปฏิเสธค่าย YG อ่ะมึงคิดดูดิคนแบบ
ชอบร้องเพลงเลยเหรอ
คนแบบมันคือ YG Entertainment จะเซ็นสัญญากับตี๋ใหญ่3 ปีอ่ะกูปฏิเสธไปอ่ะ
บางวา
อ่ะมึงคิดดูดิ มึงคิดดู
คิดอยู่พี่
เม็ดเงินแบบเป็นหมื่นพันพันหมื่นหมื่นล้านกูแบบไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ
จริงครับพี่จริงครับ จริงครับพี่
แต่กูแปลกใจว่ะทำไมมีแต่คนหมิ่นกูวะ
เขาเข้าไม่ถึงไงพี่
โหลพี่ลองให้ฟังท่อนหนึ่งเลยเดี๋ยวท่อนหนึ่งอ่ะ
มึงก็ใจเย็นๆน้อง พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
พร้อมมากเลยพี่พร้อมมากเลยพี่
เอาเลยครับพร้อมเลยครับพร้อมแล้ว
ทุกคนเขาเงียบรอฟังพี่อยู่ครับเป้
โอ้โคตรเพราะเลยครับ
โอเคได้ยินปะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินครับ
ขอเสียงหน่อยครับผม
ผมขออนุญาตไปนะครับ
เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็ต้องมีพังพลาดกันบ้าง
โอ้โหคนตุ่นลุก
เราต้องข้ามมันไปให้ได้ นี่แหละรสชาติของชีวิต เราเป็นคนกำหนดทางเดิน
โอ้โห
อย่ามัวแต่หลงเพลิดเพลิน กับภาพลวงตา เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็ต้องมีพังพลาดกันบ้างแต่อย่ามาทากทาง มาซ้ำเติมให้มากเกินไป คนที่แม่งไม่มีความผิด คือคนที่มันไม่ทำอะไร ก็พูดกันแบบควายควายอย่ามากวนส้นตีนกู เดี๋ยวมึงจะรู้ ว่าเสือกกันเข้ามา อะไรกันนักหนา แต่พอกูล้มแม่งเอากันใหญ่ จะเอากันให้ตาย ไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง พ่อมึงตาย ไอ้ควายเอ้ยอย่าให้กูเจอ กูจะเล่นแม่งให้หนัก เสือกันดีนัก ปากไม่สิ้นกินน้ำนม อารมณ์ไม่ค่อยดี จึงแต่งเพลงดี มาเตือนกันเอาไว้ อย่ามาทะลึ่งกับกู อย่ามาทะลึ่งกับกู ปากไม่เส้นกินน้ำนม เก็บปากไว้แดกส้นตีนแม่มึงเหอะเก็บแบกไว้แดกซ่าหน้าบ้านพ่อแม่มึงเหอะ
บริจาคเงินมาพี่เขาด่าเรา
ไอสัตว์เอ้ยขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาฟังกันอย่างเยอะอย่างล้นหลามนะครับผม เอาเป็นว่า
เพลงไปพี่อีกสักบทเพลงไป
ขอลูกอีซูนีได้ปะ
เหมือนต้นฉบับเลยครับพี่
อีซูนีครับขอลูกอีซูนีครับ
ลูกอีซูนีครับ
พี่ครับแรปดาโป้ให้ฟังหน่อยครับ
ไปพี่พี่มา
ไม่วันนี้มันเป็นวันข้ามปี เวลาพี่ร้องพี่ ก็ต้องการให้น้องๆเนี่ยกรีดการ์ดพี่
ขอลูกอีซูนีครับ
พี่จะร้องสดอีกหนึ่งบทเพลงแล้วพี่ก็จะไปทำธุระสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
ครับพี่ตีเท่มากเลยครับ
พี่ขอให้ทุกคน
สวัสดีปีใหม่ครับ
ที่
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
พี่ขอให้ทุก คนเนี่ย ที่โดนผู้หญิงหลอก พวกอีสัตว์นรกตัวไหนที่มันมาหลอกพวกมึงอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็น อีเป็ดตัวไหนที่มันมาหลอกแดกตังค์พวกมึง ที่มันมาหักหลังพวกมึง
พี่
พูดไปพี่
พูดไปพี่
กูจะขอให้พวกมึงให้อภัยมัน
พูดไปพี่
กูจะขอให้พวกมึงให้อภัยมัน
เออสัตว์นั่นน่ะเอา
ไม่ให้หรอกไอ้เหี้ยแดกตังกู
เด้งมันหลอกผมพี่มันหลอกผมหลอกผม
กูจะขอให้พวกมึง กูจะขอให้พวกมึงให้โอกาสมัน
โอ้
ไม่ให้นะโอ้ใครจะให้วะแดกตังกูเนี่ย
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่จริงพี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สอง
อ่ะ
พี่ไม่เสียบ10 ล้านเสียบยังไม่เสียบเลย
พวกเราอ่ะ ต้องทำตัวเหมือนอัศวิน
เสียเป็นแสนแถมไม่ได้จับ
เราต้องทำตัวเหมือนอัศวินดิน้อง
เสียเป็น
ไอ้สัตว์มึงฟังกูก่อน เราต้องทำตัวเหมือนอัศวินดิน้อง
อัศวินแหละพี่
อัศวินรัตติการ
เพราะอัศวินขี่อูฐ
มา ขอเสียงหน่อย อัศวินรัตติการไว้โอ อ่ะมาครับ วันนี้
อัศวินขี่อูฐอะดิพี่
อันนี้พี่ขี่อูฐปะเนี่ยพี่ทะเลทรายเนี่ย
เอางี้น้อง ใครกรีดดังสุดกูให้10 ล้านวันเนี้ย ขอเสียงหน่อยครับ เงียบก่อนเงียบก่อนนะครับ เงียบก่อน เงียบก่อนนะครับ เงียบก่อนนะ ฟังเพลงก่อนนะครับ
เก่งเลยโง่ๆนะ
โอ้ โห
พี่เหม็นปากพี่เหม็น
โอ้ โอ้
เหม็นปากพี่เหม็นปาก
เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติการหลบอยู่ในเงาแล้วตอนเธอเหงา เธอเริ่มคานไม่ยามดึกดื่นตอนไม่มีเขาเอ้าให้เริ่มคานอยู่ในมุมมืดที่เธอไม่เห็น แม้วิญญาณให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติการหลบอยู่ในเงาแล้วตอนเธอเหงา เธอเริ่มคานยังก่อนเพื่อนให้มันติดเก่า ให้ลำคาญมันพร้อมเสมอแค่โทรมาพร้อมเสมอแค่โทรมาอย่าคิดหน่อยแล้วน้องเธอไม่เคยโทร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 
จะไม่ใช่นมไม่
เธอไม่เคยโทรไม่เคยโทรไม่เคยโทรมาหากันเลยเธอไม่เคยโทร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  ฉันก็เลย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 ลิงต่อไปขอเสียงหน่อยครับเป้ามองเธอ อยากรู้จำจนฉันจะหันมามองแต่เขาก็ได้เย็ดกับเธอ
แปลกๆนะ
ไม่ว่าใครยังเลยจะคิดจะลอง ฉันยังก็แค่อย่าสอดใส่เธอตอนเธอแย่เย่ จำไปข้อแรก ถ้าเรามีทุกอย่างมันก็แย่เย่เย่ you want to go แค่บอกฉันว่าโอ้เย่ I be on my way ฉันอยากจะเย่กับเธอเย่เย่ อยากจะกับเธอทุกวินาทีเท่านั้นเท่านั้นเองแต่เธอไม่ต้องการว่าเธอเป็นเมนก็ไม่ได้อยากเย็น ฉันไม่รู้ว่าใครใจของเธอนี่ด้วย
ร้องครับนักร้อง
แต่ที่จำที่จำจำที่ฉันไม่รู้
ร้องผิดคีย์หรือเปล่า
ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ เสียงไม่ดังไม่ร้องนะครับ ขอเสียง FT ตี๋ใหญ่หน่อยครับ
ขอเสียงพี่ตีเลยครับ
โอ้ยเฮียเสียงเบาอ่ะเฮียเอ้ย
ขอ
รจนาต้องมาแล้วรจนา
พี่ขอว่าระแวงหน่อยพี่ขอว่าระแวงหน่อย
ผมอยากฟังรจนา
หวานระแวงร้องไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเฮีย
ผมอยากฟังรจนาวันนั้นนะผมอยากฟังรจนา
อยากได้ลูกอีซูนีพี่อยากได้ลูกอีซูนีอ่ะ
ลูกอีซูนี
ลูกอีซูนี่ตะรี
แม่สาวร้องไงกูร้องไม่เป็น
เสือสาว
ในตาสวย และใจ เฮ้ยเราต้องมาเป็นอันนี้เว้ยน้องชายกูรู้ละ เราต้องมาเป็นไอ้นี่ศิลปินเคาะขวด เคยกินเหล้ากันปะ
เอาเพลงเสียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้พี่
นี่ไงฟัง
อ๋อ
เฮ้ยเหี้ยคนเหี้ยไอ้สัส
พี่โดนมีดแทงเหรอพี่โดนมีดแทงเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปรถครับอย่าลามกเข้าไปรถ
น้องครับปีใหม่
เพลงก่อนเล่น airdrop หน่อยครับพี่
ได้เลยครับผมอ่ะมา
เพลงปลุกกำลังใจหน่อยครับพี่
ครับผม
อยากฟังครับ อยากแบบบางละจันไหมครับ
อยากฟังแบบพวกหมอลำตุ้งหมอลำซิ่งอ่ะ
มา
อยากฟังรจนา
รจนาเอิงเอ้ย ไม่มองเจ้าจะได้เห็นเงาเป็นทอง
สาวๆครับผมจะร้องเพลงให้ฟังฟังไหม
เฮ้ยเขินน่ะ เขิน
ปังค่ะปังค่ะปังค่ะ
ฮัลโหลมิกฮัลโหลมิก
อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป
เสียงเลย
ใน ตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไว้ หัวใจ
มีสาวด้วย
รำไร ไปเสียที มันผิดที่ฉันเองที่เฝ้ารัก
พี่ชายไม่ตั้งมีถามหาพี่
ที่คำที่เธอนั้นมองข้ามไป
อันนี้โชว์ไปหมด
มันผิดที่ฉันเอง
ไม่เพิ่มนี่พี่ไม่เพิ่มนี่พี่
ที่ง่ายนัก ของใจก็มีความหมายแค่นั้นร้องพร้อมกัน มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอ ไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ มันผิดที่ฉันไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป
เราอยากฟังรจนารจนารจนา
ยังย่ำผ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านชีวาราตรี มีดอกไม้สีแดงถัดหูผิวก็เข้มดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกเงินคนป่าซาไกล ปากแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงอนงสีแดงช่างหน้าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้าเงาะลอนแลมจะออกจากป่ามุ่งสุภารามาเสียงคู่จากลูกเจ้าเมืองเรื่องลือชมทั้งเจ็ดที่ดางามหนึ่งนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเอิง แต่ แล้วนางเทวดาฉันปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุนทองแม่รจนาเชิงเอ่ย ไม่มองเจ้าชายได้เห็นเงาะเป็นท้องขอบคุณครับเสียงเมื่อไรเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่เหมือนแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มองขอบคุณครับ แต่ฉันจะมองอุ้ยขอบคุณครับ
ไม้ดอมหน่อย
มองแค่เธอ
ไม้ดอมหน่อยไม้ดอมหน่อย
รจนาเอ้ยจบแล้วเว้ยขอบคุณครับขอบคุณของโดเนททุกคนครับผมเจอกันครับผม
พี่ตีแอร์ดอพี่ตี
พี่กินปลานะพี่จะได้ฉลาดฉลาดพี่กินปลานะพี่อะ
พี่ขอลูกอีซูนี้หน่อยดิ
ใหญ่พี่
เจอกันน้อง
แอดดอมหน่อยเพื่อน
เมื่อกี้พี่ตีโดนด่าป่ะพี่ตี
เราไอ้
เมื่อกี้พี่ตีโดนด่าหรือเปล่า
ไอ้เลี้ยวแอดดอม
หรอ
มีคนบอกกินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดฉลาดอ่ะพี่ตี
เออเดี๋ยวกูเอาให้มันเอง
กีตาร์ไฟฟ้าด้วย
เอาใครก่อนอ่ะ แล้วแต่เราต้องรอบอสสั่ง
คนพอๆกันหมดเลยนี่ มึงไม่รอมันตีกันเองบ้างอ่ะ
มันไม่เห็นตีกันเองเลย มันก่อนก็รอให้มันตีกันแล้วมันไม่เห็น
รู้อยู่
มันวิ่งใส่เราอย่างเดียวเลย
ใช่เหรอวะ จะลุมเราอย่างเดียวเลยเหรอ
เราอยู่ไกลจัดอ่ะ
เอ็นนี้ไปจ
เออมึงรู้ๆกันอยู่ไอ้เหี้ย
เมื่อวานมันก็วิ่งปืนใส่เราก่อนเลยเมื่อวาน
ใช่ใช่
ผมมันโดนรุนแรกเลย
น่ะไอ้เหี้ยแก๊งดำๆมันก็เลียแก๊งขาวๆอ่ะมึงรู้ยังอ่ะ
เฮ้ยเขายิงเรานะเวท
มันมาน่ะ
เอาอีกแล้วเห็นปะล่ะ
เฮ้ยแดกยากันแดกยากันถ้ามันเข้ามาก็เล่น แดกยากันเล่นเอา ยิงคนหนึ่งยิงคนหนึ่งยิงสู้คนหนึ่ง
เขามาแล้วมาแล้ว
ผมจุบเพื่อนนะพี่ผมไม่ได้อยากกันจุบเพื่อน
วิ่งวิ่งวิ่ง
มาเล่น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  ไอ้เหี้ยนี่สนับแน่ไอ้สัตว์ นี่ไงนี่ไงไอ้สัตว์ นี่ไงไอ้สัตว์ อุ้ยเฮียสนับมันแรงจังวะ เฮีย กูต่อยมันไม่ตาย ไอ้เฮียกูต่อยมันไม่ตายสัตว์สนับโคตรแรง โอ้ยเฮียเอ้ย สนับโคตรแรง